มาแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ไง หัวสวีทที่ได้มาจาก ฟรีมาจากโรงงาน เดี๋ยวเราจะมาตำหัวสวีทกันนะ เดี๋ยวเอาไปสับกัน อ่าเราก็จะปอกเปลือกเขาออกก่อนนะคะ ลูกใหญ่มากเลยนะ ปกติซื้อที่ซูเปอร์ก็ไม่ใหญ่เท่านี้นะ ไม่รู้ว่าเป็นที่โรงอาหารเขาใช้ไม่หมดหรือว่า มีคนปลูกแล้ว เอาให้นะ แต่ว่า ใหญ่มากๆนะคะ แล้วก็เอาเปลือกเขาออกนะเพื่อนๆ จะไม่ได้ล้างน้ำหรือว่าแช่น้ำเย็นอะไรนะ เพราะว่า ขี้เกียจนะคะ เนี่ยค่ะ ใช้แทนมะละกอ ราคาถูกมากนะ ไม่ถึงห้าสิบบาทนะ ถ้ามะละกอก็คือ อะไรคะห้าร้อยบาทขึ้นไป <laughs> สิบเท่าเลยค่ะ เราก็จะปอกแค่นี้เราจะกินฝั่งนี้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวกินไม่หมดก็จะ ให้มันยังสดอยู่ถ้าเขายังมีเปลือกอยู่นะ แล้วก็ เอาจานมา อ่ะมีจาน แล้วก็มีที่ขูด นี่ค่ะเพื่อนๆ เราก็ขูดเลยขูดขูดแบบมะละกอเลยนะ นี่นะอ่ะ เดี๋ยวไปขูดก่อนนะแป๊บนึง ขูดเสร็จแล้วทุกคนกินแค่นี้แหละ หรือว่าน้อยไป นี่ยังเหลืออีกตั้งเยอะ เดี๋ยวขูดอีกนิดนึงเนาะเดี๋ยวขูดต่ออีกนิดนึง เออ ช่วงนี้ที่อังกฤษก็กำลัง ตื่นเต้นนะคะกับการฉลอง ขึ้นครองราชย์ของ King Charles นะคะร้านรวงต่างๆก็เออขายของเดี๋ยวจะมี Street Party นะคะ ขายของที่เป็นสัญลักษณ์อังกฤษนะคะรูปธงชาติใดๆ พวกจานแก้วพลาสแก้วพลาสติกแก้วกระดาษนะคะเพื่อนๆที่นี่เขาลดการใช้พลาสติกลงไปเยอะเลยนะ เดี๋ยวจะพูดเรื่องเพื่อนบ้านนะ <laughs> โอเคพอแค่นี้แหละขี้เกียจจะขูดแหละมาค่ะทุกคนวันนี้ หิวมาก มีตำหัวสวีทนะคะ เห็นไหม แล้วก็มีแซลมอนแซลมอนมีกุ้ง แล้วก็มีไข่ลวกตรงนี้แล้วก็มี ปลาหมึกตรงนี้อืม หิวหิวหิว เห็นไหม หิววันนี้หิวมาก ไม่ไหวจะเอ่ยจริงๆ มากินด้วยกัน เหนื่อยมากเลยทุกคนวันศุกร์แล้ว แล้วพรุ่งนี้วันเสาร์ต้องไปทำ โอ ที ด้วย เพราะว่าเป็นหนี้ชั่วโมงที่ทำงานอยู่ เดี๋ยวต้องไปทำงานใช้คืนเขานะคะ อ่ะ กินด้วยกันทุกคน ไปแคมปิ้งมาก็สนุกดีนะ แต่ว่ามันฝนตกนิดนึงอะ ลูกชายชอบมากเลย ลูกชายไม่อยากกลับบ้านเลย เอาอันไหนก่อนดี กินกุ้งก่อนเนาะ ส้มตำหัวสวีททุกคน นี่แหละ ราคาถูก อร่อยและดี กินหัวสวีทแล้วก็ นี่มีกุ้งอ๋อทำไมไม่โฟกัส อืม แล้วก็กลับไปกินมะละกอไม่ได้แล้ว ติด ติดหัวสวีทเนาะ ชอบ texture หัวสวีทมากกว่า ผักลิก ดูในข่าวบอกว่า ประเทศไทยมี heat wave ร้อนมากเลย เห็นฝรั่งเป็นลมในข่าวอ่ะ ก็อยู่ร่มๆนะทุกคนนะ อย่าออกแดดนะ ร้อน ช่วงนี้ที่ทำงานคนฮ่องกงเยอะนะทุกคน เพราะว่ารัฐบาลอังกฤษเขาให้ วีซ่าย้ายถิ่นฐานคนฮ่องกง คือให้ห้าปีเลย แล้วก็มาก็ขอวีซ่าจ่ายค่าวีซ่าอะไร แล้วก็มาต่อวีซ่าอะไรตามปกตินี่แหละ มากันเยอะมากเลย เพราะว่าคนฮ่องกงบางคนอ่ะ เขาบอกว่าเขาก็ไม่ชอบ เกี่ยวกับการเมืองฮ่องกงที่แบบว่า ไปทางจีนเยอะ แทนที่จะเป็นตัวเองใช่ไหมล่ะก็อยากไปขึ้นกับทางจีนเยอะอะไรอย่างเงี้ย ก็ย้ายมา แล้วคนฮ่องกงนะ ทำงานดีทำงานดี อืม แล้วก็เขามาเขาก็จะมี community ของเขานะก็แบบเออ มีการช่วยเหลือกันให้ข้อมูลกันอะไรอย่างเงี้ย เขาอัธยาศัยดีมากด้วย ชอบมากเลยอะ แล้วทุกคนอะคนฮ่องกงทุกคน เคยไปประเทศไทยทุกคนก็จะพูดไทยได้ <laughs> สวัสดีครับ <laughs> เดินเดินอยู่โรงงานใช่ไหม เดินไปคนฮ่องกงเดินผ่านสวัสดีครับฝรั่งเดินผ่าน ไปไหน <laughs> ตลก แต่ไม่ใช่ทุกคนคนฮ่องกงทุกคนจะได้สิทธิ์ขอวีซ่า ย้ายถิ่นฐานมานะ เขาต้องมีวีซ่า something อะไรเนี่ยแหละจำไม่ได้ เอาก็ ต้องเกิด ปีคศ ปีนั้น ลงมาอืมข้อกำหนดของเขานะ ปลาหมึก ปลาหมึกอังกฤษ เหนียวเหนียวนิดนึงนะ แช่แข็งไว้มันไม่ค่อยสด แต่ก็เด้งอยู่ หิวทุกคน ได้อยู่นะส้มตำหัวสวีทใครอยู่เมืองนอกก็ลองหา หามาตำดูนะคะ เผื่อจะชอบ แต่ว่ากินแรกๆอาจจะท้องอืดนิดนึง ท้องก็กินลงไปมันก็โอ๊ยอะไรเนี่ยไม่ใช่มันไม่ใช่มะละกอ แซลมอนอีกครั้งนึง อุ้ย ใหญ่ไปไหมคำนี้ พูดแล้วใหญ่ไปไหมวะสั้น ตักใส่ อ่า แซลมอน กินเลย อืม อืมปลาหมึก ช่วงนี้ก็ ราคาสินค้าที่อังกฤษก็ขึ้นนะคะ ค่าครองชีพอะไรก็ขึ้นหมดเลยนะทุกคน ต้องเราต้องงดการ ออกไปกินข้าวนอกบ้าน แล้วก็งด การสั่งอาหาร <laughs> Delivery ทำกินเองนี้ก็ ถูก ถูกกว่าเยอะนะคะ ไม่รู้จะคุยอะไรเนาะ <laughs> เดี๋ยว คลิปหน้าค่อยกลับมาคุยใหม่ มีประเด็นดราม่าจะคุยอยู่ <laughs> โอเคค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินให้หมดก่อน ให้หมดเลยนะ <laughs> แล้วเดี๋ยว มาใหม่ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ